ใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่ไม่
ได้ป่ะพี่
ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ได้มันต้องได้สิ
<laughs>
เมื่อกี้เรายังได้เลย
ไม่ใช่ได้หรือเปล่าต้องได้ใช่ไหม
โอเค
โอเคครับ
พี่พั้นช์เหมือนล่าสุดเห็นแบบว่าเพื่อนเสียหรือว่าไง
อ๋อไม่ใช่น้องเพื่อน
เป็นน้องเพื่อนเป็นไงเราสนิทกันมากไหม
ใช่ค่ะ สนิทมากเราก็แบบ เราก็มีโอกาสได้ไปงานวันหนึ่งเพราะว่าเรามีงานทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้กำลังใจตลอดเพราะว่าเขาร้องไห้ตลอดเลยอะเป็นน้องแท้ๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้เจอน้องคนนี้ไม่ได้บ่อยนะแต่ว่าเราก็เห็นตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นว่าเขาแบบเพราะปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แบบ เศร้าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่หัวเราะอยู่ตลอดอะพอเรามาเจอ moment ที่เขาแบบ เขาเสียใจเขาแบบผิดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกแบบ
จริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ความผูกพันของเรามีเยอะไหมครับพี่กับน้องคนนี้
ห่วง ถามว่ามีไหมก็มีนะคะเพราะเราจะรับรู้เรื่องราวของน้องคนนี้จากเพื่อนเราตลอดเขาจะมาเล่าให้ฟังเอ้ยน้องเป็นอย่างงี้งี้งี้นะอาจจะเคยมีปัญหากันกับน้องอย่างงี้งี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราก็รับรู้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราก็สื่อสารแบบคุยกับเพื่อนตลอดอัปเดตอาการตลอด
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วล่าสุดเห็นเหมือนแบบว่ากลับมาเล่นแบบว่าลอตเตอรี่แล้วพี่พั้นช์ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเคยถูกเออแล้วล่าสุดนี้คือเล่นแล้วถูกบ้างไหมครับพี่
ค่ะ ก็ งวดที่ผ่านมามั้ง ถูกไปถูกไปค่ะ
กี่ใบครับพี่
อ๋อประมาณ7ใบอะไรประมาณนั้นค่ะ <laughs> ก็คือมันเป็นเลขของรถพอดีว่ารถไปโดนเฉี่ยวเราก็เลยซื้อเลขรถเรามันก็ดันถูก
7 ใบเออแล้ว จริงๆอะตอนนั้นที่ซื้อแล้วหวังที่จะต้องถูกถูกถูกไหม
หวังทุกเลขค่ะหวังถูกทุกเลข
<laughs>
ในงวดหนึ่งลงทุนเยอะไหมครับ
<laughs> น่าจะประมาณ10กว่าใบ
เฮ้ย
ก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
เยอะนะเพราะว่าเป็นคนแบบเอ้ยเลขนี้ก็ชอบเลขนี้ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อกลับบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เยอะอ่ะ
อืม
ก็คือพอถูกมาก็พอๆกันนะพอดีที่เสียไป
มีใครไม่ห้ามเลยใช่ไหมแม่ห้าม
แม่ก็ชอบ
แม่ก็ชอบ
แม่ก็ชอบคือแบบชอบทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออ ต่างคนก็ต่างสนับสนุนกัน
ใช่
เราเคยถูกรางวัลใหญ่ๆบ้างไหมครับใหญ่สุดอะไรเอ่ย
รางวัล3ตัวเอง
เฮ้ยตังค์ก็ใหญ่อยู่นะ
เยอะ
แต่หลายใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่เคยถูกรางวัลที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนเขาไม่เคย
ถูก
ก็เลยเหมือนกับว่า
บ่อยขนาดนี้มีใครแบบแอบมากระซิบถามเลขกับพี่พันธุ์ไหมว่า
โอ้เยอะมากเลยค่ะพี่ตอนนี้คือบางทีก็มีแบบ inbox มาถามส่วนตัวอะไรเงี้ยพี่พันธุ์เลขนี้เลขเด็ดเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
อา แต่ล่าสุดมีน้องอีกคนนึงที่รู้จักกันเขาก็ซิบเขาบอกว่าเขาได้เลขมาจากพี่พันธุ์แล้วเขาถูกจริงๆด้วยงวดนั้นใช่
จริงเหรอใครอ่ะ
เออไม่บอก
บางทีเขาว่าแบบเล่นเล่นอายุพันบ้างหรือว่าเล่นเล่นเดือนเกิดปีเกิดอย่างงวดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแฟนคลับถูกเลขวันเกิดเดือนเกิดเงี้ย59อะไรเงี้ยเขาก็เอาไปตีของเขาจนเขาถูกผลจนได้อย่างเงี้ยค่ะเออ
อา เออ แต่งวดล่าสุดที่จะถึงนี้ พี่มีเลขยังครับ
มีในใจหรือยัง
<laughs> มีในใจยังครับพี่
มันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> มีแต่เป็นเลขอั้นนั้นเลย
แล้วลงโพสต์บอกแฟนๆบ้างหรือยัง
เออ
ไม่ได้ลงโพสต์เลยค่ะเพราะแบบเวลาโพสต์ไปเราก็ไม่ถูกเราก็อยากจะให้เขาได้กันเนอะอยากจะให้เขาถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีเลขในใจอ่ะม
มีกีลัวมันเคลื่อนเหรอคะหรือว่าไง
ไม่กลัวมันไม่เคลื่อนไม่กลัวมันเคลื่อนกลัวมันไม่ถูก <laughs>
กลัวกลัวคนมาต่อว่าถ้าไม่ถูกใช่ไหมครับ
แต่ก็ยังชอบเลขเดิมๆที่เคยลงไปนั่นแหละค่ะก็ยังตามเลขนั้นอยู่
อ่าโอเค
อ๋อหมายถึงว่าต้องคอยตามเลขรถเลขทะเบียนบ้านอะไรอย่างนี้ถ้าที่เคยเห็นแบบนั้น
อืม ใช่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 
อ่าโอเคสุดท้ายเห็นว่ามีผลงานกำลังจะปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ เพลงใหม่ของพันน่าจะปล่อยประมาณปลายปีเนี้ยค่ะก็ MV เนี่ยตอนนี้กำลังหานักแสดงอยู่
อืม
แต่ว่าเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คาดหวังว่ามันต้องเปรี้ยงกว่าเพลงแรกไหมคะเก็บซ่อนต้องเปรี้ยงกว่า
มันก็ยากบอกตรงๆว่าพันว่ามันก็ยากเพราะว่าเก็บซ่อนเนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากแล้วก็แบบมาไวอะค่ะคือเราก็แบบดีใจมากตกใจเหมือนกันว่าทำไมเพลงนี้มาเร็วมากอะไรเงี้ยจะให้เพลงต่อไปเนี่ยแบบ ขนาดเก็บซ่อนไหมพันว่า ก็จริงๆใจอะอยากให้ถึงแต่ว่า ถามว่าน้อยหน้าไหมก็ไม่น้อยหน้านะ
อืมก็ถือ
อยากให้ลองฟังได้
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ